สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดคฤหาสน์ ตุ๊ก ชนกวนันท์เลิกราบ๊วยร่ำรวยแค่ไหน เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะนานสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง ตุ๊ก ชนกวนันท์ได้ตัดสินใจเลิกรากับอดีตสามีอย่างบ๊วย เศรษฐิถาวุฒิซึ่งทั้งคู่ได้มีบุตรด้วยกันทั้งหมด2คน น้องแพรวและน้องภูมิ และเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นผ่านมรสุมชีวิตมากมายข่าวความรักอย่างสาหัสเมื่อฝ่ายชายบ๊วยได้ขออย่าตัดขาดความสัมพันธ์ แม้ว่าตอนนั้นทางด้านฝ่ายหญิงเพิ่งคลอดบุตรเพียงแค่ 20 วันเท่านั้นเอง ซึ่งสาวตุ๊กนั้นได้กล่าวว่ามีช่วงเปิดเผยเรื่องราวกับชีวิตบนเตียง ตนคิดว่าตนเป็นคนที่ทำหน้าที่ภรรยาได้ไม่เก่งอยู่แล้ว ทั้งนี้ตอนที่ตนยังไม่มีบุตรได้ไปออกรายการของพี่ดูในช่วงแรกๆ มีการแซวด้วยภาษาสุภาพ แต่สื่อนัยยะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทำการบ้านและไม่มั่นใจ ว่าเขาหลงรักและรักตัวเองมากพอจนกระทั่งคุณแม่ได้ไปดูรายการหนึ่งเตือนว่าอย่าทำแบบนี้นอนเฉยๆก็ได้ ซึ่งตอนนั้นก็รำคาญแม่มาก ย้อนกลับไปอยู่ๆก็มีเสียงเม้ามอยว่าบ๊วยไม่ยอมส่งค่าเสียเลี้ยงดูให้กับตุ๊กและมาหลายเดือนแล้ว ล่าสุดได้เจอตุ๊กเดินทางมาร่วมงาน เลยสอบถามสักหน่อยว่าข้อเท็จจริงแล้ว ตุ๊กเผยว่าก่อนหน้านี้จนถึงเดือนที่แล้วก็ยังส่งอยู่ค่ะ เป็นจำนวนเต็มที่ตามที่ตกลงไว้ แต่เราก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาไม่ไหวก็อาจจะไม่ได้ส่งค่าเลี้ยงดูบุตร คือมันเริ่มจากเรื่องนี้ ตอนแรกบ๊วยจะขายบ้านแต่ตุ๊กขอน้อมรับผิดผ่อนหนี้ที่เหลือเอง ถ้าเขาลำบาก คือเราจะไม่ยอมขายบ้าน เพราะจะเก็บบ้านเอาไว้ให้บุตร ส่วนภาระที่เราต้องแบกนั้น ณ วันนี้เราต้องไหวค่ะ อาจจะต้องทำงานมากขึ้น ถ้าไม่ไหวค่อยว่ากัน ที่เราหย่ากัน สินสมรสก็ถูกแบ่งไป และตอนนี้มันไม่เหลืออะไรให้บุตร และตุ๊กคิดว่าบ้านหลังนี้ตุ๊กยังพอทำได้ ภาระที่ติดกับธนาคารเหลืออยู่ประมาณ 30% เราเองก็เห็นใจเขาเหมือนกัน เพราะตั้งแต่เกิดปัญหา เขาเองก็หางานน้อยลง ตุ๊กคิดว่าน่าจะพยายามดูแลบุตรให้ดีที่สุด เขาก็น่าจะลำบากจริงๆ คือเราเอง ครึ่งหน้านี้แม่ยังไม่ได้ดูแลบุตรอยู่แล้ว เราทำหน้าที่ของเราไปค่ะ เรื่องค่าเลี้ยงบุตรเป็นกรอบของสังคมที่เกิดขึ้นมา เราต้องมาดูว่าเขาไหวไหม ถ้าเขาไหว ถือว่าเขาช่วยกันไป เขาก็คงดูแลบุตรในแง่คิดของความรักให้เวลาค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจาก TWS ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ